สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนพบกับ Nut loma Nut loma นะคะ วันนี้ก็จะมาพบกับ room tour ออแพร์ก็มาดูกันเลยค่ะว่าห้องที่นัดอยู่ในปัจจุบันนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะแล้วถ้ามีคนถามนะคะ นัดอยู่อเมริกามาทั้งหมด หนึ่ง ปี สี่ เดือนแล้วทำไมตั้งนานยังไม่ทำก็เพราะว่าถ้าทำตอนนั้นนะคะ เพราะว่า มันรกมากมากคือมันรกมากทุกคนถ้าแบบว่าถ้าเราทำณตอนนั้นน่ะ คนที่ดูอยู่นะคะ หรือว่าคนที่เราจะเป็นแฟนในอนาคตหรือแฟนปัจจุบันที่ดูอยู่นะคะคือแบบ ห้องมึงเป็นอย่างนี้เหรอ แล้ววันนี้ก็แบบได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ นั้นมีอารมณ์แบบจัดห้องอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเออห้องมันดูได้ในระดับหนึ่งนะ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าห้องออแพร์นะคะ ที่นัดอยู่เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะก็ไปกันเลยโซนแรกที่นัทจะพาทุกคนมาดูนะคะ ก็คือห้องน้ำค่ะ โซนแรกก็คือมาดูห้องน้ำก่อนเลย นั่นเรามา นี่เองนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบ เป็นห้องอาบน้ำแบบเป็นอ่างนะคะ ทุกคน นี่ อ่าง เราชอบมากทุกคนพอแบบพอได้เข้ามาในห้องครั้งแรกนะเฮ้ยห้องน้ำฉันเป็นอ่างฉันจะต้องแบบแช่น้ำทุกวันแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบตอนที่อยู่ไทยเราก็แบบว่าอยากได้ห้องที่มันมีอ่างน้ำอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอได้มาใช้จริงๆก็คือแช่น้ำไม่กี่ครั้งเองอะรู้สึกมาที่เนี่ยก็รู้สึกแช่น้ำหนึ่งครั้งหรือสองครั้งประมาณเนี้ยเพราะว่าพอแช่จริงๆเรารู้สึกแบบเปลืองน้ำมากแล้วมันเสียงดังมันแบบมันไหลอย่างเงี้ย <laughs> นี่ก็จะเป็นแบบพวกชั้นที่เราจะวางแชมพู ยาสระผมอะไรอย่างงี้นะที่นัดใช้ ไม่มีอะไรมากนี่ก็เป็นแบบที่บีบหลอดยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบไม่ค่อยได้ใช้อ่ะแต่แบบมันน่ารักดีก็ไม่อยากทิ้งอะไรอย่างเงี้ย นี่แล้วโฟมล้างหน้านัดก็ใช้ของคิวนะคะเออรู้สึกว่าหน้าดีขึ้นนะ อ่านี่หน้าดีขึ้นแล้วใช่ไหมมีสิวอยู่ <laughs> ปกติก็คือเป็นคนมีสิวอยู่แล้วนะแต่พอแบบใช้คิวอะไรเงี้ยเออรู้สึกมันก็หน้ามันก็แบบนุ่มขึ้นดีขึ้นนะคะนี่ก็เป็นอะไรอะก็โถส้วมแหละ toilet ปกติเนาะ เฮ้ยแล้วอันนี้คือของลับเลยนะคะวู คือของลับอันนี้มีเรื่องเล่าเดี๋ยวขอที่ข้างคันนี้ขอขอขอตั้งกล้อง คืออันเนี้ยมันคือที่ฉีดก้นนะนัดพกมาจากที่ประเทศไทยเนาะเวลาใช้อ่ะเราก็คือเติมน้ำใส่เข้าไปในนี้ก็ตอนนั้นจัดกระเป๋าจะมาอเมริกาควรพกอะไรไปบ้างแล้วอิสเกกันนะคะเขาก็นางก็แนะนำอันนี้เว้ยที่แบบฉีดก้นห้าร้อยบาทใน Shopee อะไรประมาณเนี้ยเออนัดก็ซื้อตามแล้วพอมาที่อเมริกาใช่ปะเฮ้ยรู้สึกมันช่วยชีวิตมากพอแบบว่ามันแบบว่าเช็ดก้น <laughs> มันแบบ มันแบบมันใช้ง่ายอะรู้สึกว่าเพราะว่าที่อเมริกานะคะ มันก็ต้องใช้ทิชชู่เนอะเนี่ย toilet paper อย่างเงี้ยเลย แล้วก็เช็ดก้นแล้วตอนที่มาแรกๆอะรู้สึกว่ามันไม่ชินนะทุกคนมันเลยก็เลยเนี้ยก็เลยช่วยชีวิตมากนะคะ แต่พอหลังๆอะประมาณสองเดือนอะไรเงี้ยแล้วเราก็ปรับตัวได้นะคะอันนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ก็เลยอยากแนะนำเพื่อนๆว่าเอออันเนี้ยจำเป็นหรือไม่จำเป็นก็ได้นะแล้วคือแล้วแต่บุคคลเลยนะแล้วคือข้อเสียของเนี้ยคือ นั่นรู้สึกว่ามันใส่ได้แค่ร้อยสี่สิบมิลลิลิตรนะทุกคน แล้วพอใส่น้ำใช่ปะ แล้วเราก็แบบนั่งอย่างนี้ใช่ปะ แล้วปุ๊บ หุยมึงยังไม่สะอาดเลยอะน้ำหมดแล้วอะแล้วบางทีแบบ คือเราก็ต้องแบบเอาน้ำอะแล้วก็แบบอย่างเงี้ย ไปกรอกน้ำเว้ย แล้วเราก็แบบมาอย่างนี้ แล้วเราก็มาล้างตูดอีกรอบนึง คือแบบว่ามันไม่ เราก็เลยมีการแก้ปัญหานะ เออ มันใส่ได้แค่ร้อยสี่สิบมิลใช่ไหม เราก็เลยเอาขวดน้ำอ่ะมาตั้งกันตรงนี้ เพื่อที่จะแบบว่า เออแบบพอนี้หมด เออเอาน้ำมาก่อนเราก็จะได้อีกรอบนึงใช่ไหม แล้วแบบโอ้ทำไมแบบล้างก้นมันต้องเหนื่อยขนาดนี้ด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออเออช่างมันไม่ใช้แล้ว ก็เลยแบบเดี๋ยวนี้ก็เลยใช้ทิชชู่เช็ดปลืดทิ้งจบรวดเดียวนะคะ ก็คือมันคือการปรับตัวนะคะทุกคน ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็มีอ่าง เออเป็นห้องน้ำส่วนตัวของนัทเลยนะคะ เพราะว่านัทก็ใช้คนเดียวเนาะ ตะแดนและส่วนต่อไปนะคะก็คือตู้เสื้อผ้าค่ะแดนมาเดี๋ยวเราไปเปิดตู้กันว่าเป็นยังไง นี่ ตู้ นี่ก็คือตู้เสื้อผ้าของ Nut loma นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรู้สึกว่าอันนี้ก็ดีมากๆนะ เพราะว่าถ้าเรากลับไทยเงี้ยเราก็สามารถแบบย่อตรงนี้ได้ด้วยอ่ะ เออ ก็รู้สึกว่าสะดวกเนี่ยมันย่ออย่างเงี้ยได้ แล้วก็เอากลับไทยได้ด้วย ก็เลยซื้อมานะคะ ตอนแรกที่เอามานะ มันก็เอานี่กระเป๋าเดินทางของเรา เดี๋ยวให้ดูเนี่ยกระเป๋าเดินทางปุ๊บแล้วพอเอามามันก็มีแบบว่าใส่ได้ประมาณแบบสามชั้นอะไรเงี้ย แต่พออยู่ไปอยู่มาก็คือมีทุกชั้นจ้า อยู่ไปอยู่มามันก็งงนะ คนที่กำลังจะจัดกระเป๋านะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องพกมาเยอะค่ะ เชื่อว่าเรามีความสามารถในการช้อปปิ้งแล้วก็สามารถเพิ่มตู้เสื้อผ้าได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบที่เราแขวนกระโปรงกระเป๋านะ อันนี้เราก็ซื้อมาจาก อเมซอน นะคะ ที่ที่แขวนอันนี้เนาะ เรารู้สึกว่าเออ ตอนแรกอะเราแบบวางที่พื้นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอแบบมีอันเนี้ยช่วยอะมันก็แบบช่วยจัดการห้องเราได้เยอะเลย เสื้อนอน เสื้อผ้าของเรา กางเกงก็จัดประมาณนี้ค่ะทุกคน ข้างล่างก็จะเป็นเสื้อแบบหน้า winter อะไรเงี้ยที่จะไม่ค่อยได้ใส่ แต่พอหน้า winter ก็เอาชั้นนี้ขึ้นมาชั้นนี้นะ แบบจะได้แบบสลับกันแบบหยิบง่ายๆ โอเค ปิด โซนถัดไปก็คือน้องต้นไม้ของเรา มุมนี้ก็จะเห็นใน ไอ จี บ่อยๆนะ เพราะว่าเราก็แบบว่าเอาหมามาตั้งแล้วก็ถ่ายตอนหิมะตกอะไรเงี้ย มุมนี้ก็คือสวยนะ แต่ summer ก็คือเฉยๆ <laughs> เนี่ย สวยไหมก็คือแบบ มุมเมืองนอกอะทุกคนแบบเห็นหน้าต่างเห็นวิวคนเดินเล่นคนเดินอะไรเงี้ย ก็สวยดี ส่วนมุมถัดไปก็คือห้องนอนค่ะ เฮ้ยมันก็คือห้องนอนนี่ มันคือเตียงนอน มุมถัดไปก็คือเตียงนอนเนาะ ตอนแรกที่มาในห้องเนี้ย เตียงนอนไม่ใช่หันหัวไปทางนี้นะ ตอนแรกเรา มันหันหัวไปทางนี้ แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ชอบอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอยากเปลี่ยนมุมใหม่ๆบ้าง เราก็เลยแบบเลื่อน เลื่อน โอ้โหแบบ เจ็บหลังอะทุกคนมันหนักมาก เราก็เลื่อนแบบเปลี่ยนหัวเตียงเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เป็นหัวเตียงของเรา เออ หัวหัวเตียงก็หันหน้าไปทางโน้น สบายดีทุกคน ถัดไปจากเตียงนอนนะคะ ก็คือเป็นมุมนี้เลย มุมนี้นะคะ ทุกคนก็คงจะเคยเห็นในคลิปโอนเงินกลับไทยเนาะที่นัทแชร์ประสบการณ์โอนเงินกลับไทยนัทก็คือถ่ายมุมนี้เลยนะ มุมนี้คือมุมที่ชอบที่สุดในห้องเลยนะคะ เพราะว่าเรานั่งทำงานอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แล้วก็แบบเราก็มองวิวหน้าต่างแล้วตอนนั้นคือแบบหิมะตกอะช่วง winter คือช่วงห้องตรงมุมเนี้ยคือสวยมาก คือแบบว่าหิมะตก แล้วพอฤดูอื่นๆใช่ไหมที่มันไม่มีหิมะแบบฤดูใบไม้ผลิใบไม้ก็เปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เราชอบมุมนี้มากเลยอะแล้วแบบนั่งทำงานอยู่นะคะ เราก็จะเห็นคนพาหมามาเดิน เออแบบเห็นกระรอกมาวิ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ที่พูดเนี่ยตอนพูดอยู่มีคนพาหมามาเดินด้วยทุกคน นี่ กำหมาขี้ ที่นี่นะคะ เวลาหมาขี้เนี่ยเออคนที่จูงอ่ะเขาก็ต้องเก็บด้วยเห็นไหมคนเมื่อกี้เขาก็เก็บเนอะถ้าไม่เก็บนะก็คือไม่ได้เด้อเพราะว่ามันจะมีค่าปรับอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ก็เลยถ้ามาที่อเมริกานะคะ เราจะไม่ค่อยเห็นขี้หมาตามทางเท่าไหร่เนาะเออพูดต่อมุมนี้ก็คือเป็นมุมโต๊ะทำงานของนัทนัทก็คิดงานหรือว่าเรียนออนไลน์ก็หันไปมุมนี้ ส่วนนี้ ตอนนี้กำลังกินอันนี้อยู่ แม่อีพิมพ์นะคะ อร่อยดี ได้งะได้มาจากงานวัดค่ะทุกคน เออ อร่อยดีก็เลยแบบ เออ แต่รู้สึกว่าเราเคยกินแบบแห้งๆกว่าเนี้ย เรารู้สึกว่านี้มันยังมันๆนิดนึงนะ แต่ว่าโดยรวมก็คืออร่อยใช้ได้เลย นี่ก็คือมุมนี้นั่นเองค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นกล่องแบบใส่อุปกรณ์กล้องนะคะทุกคน ใส่ อ่ะ ไม่ใช่อุปกรณ์กล้อง ก็ใส่แบบรวมๆเบ็ดเสร็จเบ็ดเตล็ดไป นี่ก็เป็น ขาตั้งกล้องที่นัทใช้อยู่นะ มีคนถามใน ไอ จี ทักออยมานัทใช้อะไรนี่นัทใช้อันนี้นะคะ โอ้ยถ้าพูดถึงขาตั้งกล้องอันนี้ นี่ ทุกคนที่ใช้อยู่ที่ชอบมากคือ Amazon Basic Amazon Basic ค่ะตั้งกล้องอันนี้ แล้วเราไป road trip มาทุกคนมันหักอ่ะ เราเลยปรับแบบอันเนี้ยลอยล็อกไม่ได้นะ เพราะว่าเราทำขาที่ปรับหักนั่นเองค่ะ หายไปแล้ว นี่ มุมนี้ นี่ดีอันนี้ก็เพิ่งได้มาจากอีเกียนะคะ ส่วนมุมนี้นะก็เป็นมุมที่ถ่ายคลิปบ่อยมาก มุมนี้นะคะก็จะเห็นในมุมคลิปที่นัดโดนแอบอ้างแล้วก็คลิปถ่ายขับรถเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นอูคูเลเล่ของ host นะคะ แล้วถ้าแล้วกล่องเนี่ยไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลย นี่ มันเป็นกล่องอาหารเว้ย นี่ อันนี้เพื่อนเราให้มา เพื่อนชาวรัสเซียนะคะ ให้ขนมมากิน นี่แม่อีคิม โลโบต่างๆ มาม่า น้ำพริกกุ้งเสียบ มาม่า แล้วก็มาม่า แล้วก็มัสมั่นกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบว่าฮีเตอร์นะคะ ช่วงช่วงหน้าหนาวเงี้ย อันเนี้ยช่วยได้เยอะเลย ก็เดี๋ยวนัดพาไปดูมุมถัดไปกันเลยเนาะว่าจะเป็นมุมอะไรก็จะเป็นมุมสุดท้ายแล้วที่นัดจะพาทุกคนมาดูเนาะถัดไปจากมุมกระถางต้นไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นวางของต่างๆเนาะ แต่ว่านัดจะมาโชว์ชั้นหนึ่งให้ทุกคนดูค่ะ ก็คือชั้นนี้ ชั้นรักเธอแน่ๆคือชั้นนี้ค่ะ นี่ คือตอนที่เราจัดกระเป๋ามาอเมริกาค่ะทุกคน แล้วคือแบบว่าเราเป็นคนที่ชอบกินอาหารไทยมากๆอ่ะ แล้วคือแบบแล้วเราตอนนั้นเราไม่เคยมาอเมริกามาก่อนสักครั้งในชีวิตใช่ไหมเราก็คงแบบกลัวอดตายอ่ะแต่ก็เลยแบบซื้อแบบโลโบมานะคะ อันนี้คือซื้อจากไทยนะหอบมาเลยนะคะทุกคน โลโบพะโล้ โลโบต้มยำกุ้ง โลโบต้มข่า โอ้โห โคตรกิ้งก็มานะคะทุกคน ลาบน้ำตกอะไรเงี้ย แต่พอมาจริงๆเราก็ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันก็ปรับตัวได้ แล้วอยู่ๆมันก็แบบมีอาหารไทย มันมีร้านอาหารไทย แล้วมันก็จะมี H Mart นะคะ หรือว่าร้านขายของเอเชียต่างๆเนาะ มันก็มีผงต่างๆด้วยอะคือถ้าใครจะจัดกระเป๋ามานะ ก็ไม่ต้องพกมาตัวอดตายก็ได้ ก็คือมาซื้อที่นี่ก็ได้นะ แล้วถ้าคนที่กำลังจะบอกว่า เออ อยู่ที่เนี่ยอาจจะแบบของที่ไทยอะของแพงก็ได้นะเออถ้าคิดเป็นเงินไทยอ่ะมันก็แพงจริงๆทุกคนแบบ แต่พอเรามาทำงานที่นี่เราเราสามารถหาเงินดอลลาร์ได้ แล้วพอไปซื้อมันก็แบบแค่ สามสี่ ดอลลาร์อะไรเงี้ย ก็คือถ้าซื้ออย่าคิดเป็นเงินไทยนะ เพราะว่าแบบเฮ้ยทำไมผงแค่เนี้ยแบบร้อยห้าสิบหรือเปล่า หรือทำไมแบบทำไมทำไมน้ำปลาสี่ดอลแบบร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย เอออันนี้ก็เป็นชั้นที่จะพอเล่าให้เพื่อนๆฟังได้นะ อันนี้ก็เป็นพวกแบบแต่งหน้าเครื่องสำอางเอกสารต่างๆนั้นก็จะวางไว้บนชั้นนี้เนาะ ส่วนข้างบนนี่ข้างบนนี้ ก็จะเป็นแบบ เป็นชั้นครีมต่างๆเนาะ เออสร้อยพระอะไรอย่างเงี้ย เออ จะได้หยิบง่ายเวลาออกไปข้างนอกก็ออกไปเลยนะคะ ชั้นนี้นะคะมันไม่ได้มีแค่ชั้นโลโบนะคะทุกคน มันก็จะเป็นแบบว่านี่วันฮาโลวีน ได้จากวันฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ย คือช็อกโกลงช็อกโกแลตอย่างเงี้ยไอวันที่หาไข่อะ Easter egg อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ได้ขนมเยอะมากๆนะ เออ ก็เลยจะมาวางบนชั้นนี้นะคะ ขนมในห้องนัดก็คือมีชั้นนี้ แล้วก็กล่องที่นัดเล่าให้ฟังเนอะ กลัว กลัวไม่มีอะไรกินก็คือขี้เกียจลงไป ถ้าแบบลงไปแล้วแบบตอนกลางคืนอะไรเงี้ยเราก็แบบ กลัวเขาได้ยินอะไรเงี้ย ก็แบบเกรงใจอะไรเงี้ย ก็เลยแบบมาวางไว้อันนี้เนอะ ถ้าหิวอะไรเงี้ยก็หยิบมากิน โอเคค่ะ โซนสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็คือเก้าอี้ที่นัดทำพังนะคะ <laughs> เก้าอี้ที่นัดทำของ host พังนะคะ ก็ยังไม่ได้เอาลงไปทิ้งด้านล่างเนอะ แล้วก็จะเป็นกล่องกระดาษเนอะที่นัดยังไม่เอาไปทิ้งข้างล่างเหมือนกัน ที่อเมริกานะคะ เขาจะทิ้งขยะที่บ้านเนี้ยเขาทิ้งขยะทุกวันพุธ แล้วคราวเนี้ยรีไซเคิลกับขวดอะไรเงี้ย เขาจะมาพุธเว้นพุธอะไรเงี้ย เออ แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมา พุธที่ผ่านมาค่ะ มันเป็น week ของขวดอะไรเงี้ย พอกระดาษนะนัดก็เลยยังไม่ได้ลงไปทิ้งนะคะ ส่วนพวกนี้ก็คือ เป็นแบบสตูดิโอของฉัน อันนี้กิงกองมากเลยอ่ะ ไม่แนะนำให้ทุกคนซื้อตามนะ มันแบบ ไม่คงทนเท่าไหร่ แต่ว่าแนะนำนี่ค่ะตั้งกล้องที่นัดบอกเนาะ ห้องนัดก็จะประมาณนี้เลยเรียวๆ มุมสุดท้ายทำไมแบบตอนนั้นที่เราสัมภาษณ์ใช่ปะ แล้วแบบเออทำไมเห็นเป็นแบบประตูสองประตูเนาะ ก็คงรู้แล้วเนาะว่าเป็นแบบห้องน้ำกับประตูที่ออกไปห้องแบบประตูที่ออกไปในนอกบ้านเนาะ เฮ้ยไม่ได้ประตูออกนอกบ้านดิประตูที่แบบไปสู่ห้องโถงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ นี่ ส่วนนี้นะคะ Post-it ก็นัดก็จะเขียนไว้ประมาณแบบ pool กับข้างนอกเนี่ยเราต้องเตรียมของอะไรไปบ้างเนาะนัดก็จะเขียนเอาไว้ เพราะว่าตอนที่มาแรกๆอ่ะ เราก็ความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่าถ้าไปอันเนี้ยเราต้องเตรียมของให้น้องยังไงบ้าง ถ้าไปอันนู้นเราก็ต้องเตรียมของอีกอย่างนึงอะไรเงี้ย เออ ทุกคนก็เลย Post-it ก็เลยจะมาแปะไว้นะคะ กันลืมเนาะ ตะแด นัดก็พูดไปหมดทุกซอกทุกมุมของห้องนั้นเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างชอบชอบกันไหม เพราะว่าตั้งใจจัดห้องมาเพื่อทุกคนเลยนะ <laughs> ก่อนจากกันไปอ่ะนัดก็เลยอยากจะมาบอกเพื่อนๆทุกคนที่กำลังจะ match กับ host family เนาะก็คือ สิ่งที่ au pair จะได้รับนะคะ ก็คือห้องนอนส่วนตัวเนาะแต่ห้องน้ำเนี่ยจะส่วนตัวหรือว่าต้องแชร์กับน้องอะไรอย่างเงี้ยก็คงต้องถาม host family ด้วยนะคะนัดก็จะเอาคำถามที่ควรถาม host family ในการใน part ของห้องนอนนะคะ ก็ให้เพื่อนๆถามสามคำถามดังนี้ค่ะคำถามแรกนะคะที่ควรถาม host family เกี่ยวกับเรื่องห้องของเรานะคะ ก็คือ หนึ่ง Would you mind to tell me about au pair room นะคะ จะเป็นอะไรไหมถ้าคุณแบบพูดเรื่อง au pair room ให้ฉันหน่อยได้ไหมแล้ว host ก็จะเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ เออ แล้วคราวนี้คำถามที่สองถ้าเราอยากแบบ เจาะจงมากยิ่งขึ้นก็คือ What part of the house bedroom located นะคะ ก็คือห้องนอนของ Au Pair เนี่ย ก็คืออยู่ในส่วนไหนของบ้านเนาะ เพราะว่าเราต้องถามนะคะว่าห้องนอนของเราเนี่ยจะอยู่ชั้นบนกับ host family ไหมหรือว่าอยู่ basement เนาะ ของนัทเนี่ยได้อยู่ชั้นเดียวกันกับ host family นะคะ นัทไม่ได้อยู่ตรง basement เนาะ ก็เลิศนะคะ เพราะว่าเราก็จะมองเห็นวิวหน้าตรงหน้าต่างอะไรเงี้ยคำถามที่ สาม ค่ะ Will I, will I have private bedroom or bathroom ในกฎตามกฎนะคะ Au Pair จะได้ห้องนอนส่วนตัวอยู่แล้วเนอะแต่ว่าห้องน้ำเนี่ย บางที่อาจจะต้องแชร์กับน้องนะ หรือว่าแชร์กับ host family ก็ได้ เพราะว่าบางบ้านอาจจะเป็นแบบบ้านเดียว แล้วก็แบบต้องแชร์ห้องน้ำกันอะไรเงี้ย ถ้าแบบเพื่อนๆอยากได้ห้องน้ำส่วนตัวหรือยังไงก็ลองถามดูเนาะ เออว่าจะห้องนอนของเราเป็นยังไง ห้องน้ำของเราเป็นยังไงเนาะทุกคนยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ก็อย่าลืมสามคำถามนี้ ตอนที่นั้นขอเล่าหน่อยตอนที่นัดสัมภาษณ์บ้านนี้นะคะ ตอนนั้นเราก็ ไม่ได้ถามเรื่องนี้เท่าไหร่แต่ว่า host นะคะให้เบอร์ติดต่อคุณย่ามาค่ะ แล้วคุณย่าเขาก็พูดกับเราอธิบายให้เราฟังนะคะ ว่าห้องนอนของนัทเป็นยังไงย่าก็เล่าว่าเออห้องนอนของนัทนะคะ ตรงข้ามกับวิวนะ ห้องน้ำเนี่ยอาจจะแชร์กับน้อง แต่พอมาจริงๆเนี่ยน้องวิวไม่ได้ใช้เลยนะคะ ก็เป็นห้องน้ำส่วนตัวของนัทไปเลย โชคดีนะคะ ที่แบบได้ห้องน้ำส่วนตัวเนอะรู้สึกแบบเป็นส่วนตัวดีอะค่ะทุกคน อืม ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Nut loma ด้วยนะคะ ถ้าอยากให้นัททำคลิปอะไรต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆนะคะ นี่ Nut loma ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย